มาพี่น้อง เอฟ ซี มาจากชลบุรี <laughs> ไปเสียบอยไปก่อนคนไหน
ป้าบอก
ครับ เจอตัวจริงแล้ว
ป้าโอ้ยป้าดูดูไลน์คุณทุกวันทุกช็อต
ดูทุกวันเลย โอ้
อ่ะเสียยะ
ดูในยูทูบ
เออนั่นน่ะยู ทูบ
โอ้ยเจอตัวจริงแล้วอ่ะ
โอ้ยป้า
คนไหนดูคนนี้คนนี้
เออ
ป้า
คนนี้
ดูผมก็ดูแม่ก็ดู
ป้าติดคุณมาก
เนี่ยผมติดตามเดือใน
เหรอ
ยูทูบ อ่ะ
มาถึงที่เลย
มาถึงที่
ครับมาเลย
ป้าติดต่อมาทางคุณบอยตั้งนานแล้ว
อ๋อนัดกับเซลบอย
เออแค่นี้ก่อนนะลูก
ป้าอยากได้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 รถแต่นี้คุณบอยเขาติดต่อ
ประกันชีวิตก็ประมาณถ้าเต็ม
อ๋อ
ไป
ประมาณสองร้อยกว่าบาท
เอาเอาเป็นยี่ยี่ห้อไหนครับป้า
ประกันคุ้มครองเงินสินเชื่อที่บอกครั้ง
แล้วกำลังดูลูกสาวเขาให้
ที่บอกจะให้ฟัง
ลองเช็คอยู่เนาะเขาลูกสาวซื้อให้
มันจะมีประกันคุ้มครองเงินสินเชื่อของบริษัทแคทไลฟ์ถ้าเกิดว่าผู้ประกันตน
ป้าอยากเจอโอ๊ยไปเลี้ยงไก่มั่ง
หายเนี่ยคุณพี่เป็นอะไรไม่ว่าจะบอกว่าอะไร
ทำอะไรโอ้ตายมีความ
อ่า
พี่เขาคุย
สุข
ใช่ครับ
สามารถปิดบัญชีค่างวดรถคันนี้
สนุก
ใจนะลูกนะ
ได้ ตรงข้างหลังมันก็ค่ารถเท่านั้นมันจะมี
ขอให้ร่ำให้รวยนะขอให้เจริญ
ขอบคุณครับพี่
สมมติว่าค่างวดที่หกพัน
รุ่งเรือง
เดี๋ยวเอาไปโชว์เลย
ห้า ก็กดประกันตัวนี้มาสองร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาท
โอ้ยเลย
แน่
ตลอด
โคตรสุดโคตรสุด
ครับ
ป้าไม่มีทุเรียนมาฝากนะมันยังไม่แก่
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องอะไรมาฝากหรอกเออมีแค่ใจตามมาก็โอเคแล้ว
ป้า
แล้วกินข้าวไปยัง
อยาก ป้า ป้าบอกว่าป้าจะมากินข้าวกับบ้านตาเส
พี่ผ่อนอะไรบ้าง
เอาได
ม
้
คนแก่ป้าดู
เพราะว่ามีเครดิต
ทุกรายเลย
พี่ทำคนแก่หลงเลยอ่ะแม่
มี
เออ
ผม
บ้านรถ
ดูทุกวันเลย
ดูทุกวัน
เดี๋ยวบอยเขาบอกเขาจะมากินข้าวที่นี่
ครับผม
สั่งข้าวให้เขาเอง
ก็บอกว่า
ว่า
เดี๋ยวก่อนก็รอลูกสาวนะ
อ๋อบัตรเงินสด
สั่งข้าวให้เขาด้วยนะ
ป้าแก่แล้วไงอยู่กับสองตายายแล้วพอดีทำสวนยางด้วยปลูกมันด้วย
อืม
ทำทุเรียนด้วย
ทำอยู่กี่ไร่ครับ
โอ้ยมีแค่สิบห้าไร่
โอ้สิบห้าไร่ก็รวยแล้วคุณยาย
ไม่รวยหรอกลูกมันฝนไม่ตกสองเดือนแล้วเขาชะเมาอ่ะ
เหรอ
ถ้ารวยซื้อสดเลยนะ
ป้า เออป้าไม่มีแก่แล้วเนาะ
มันนี่แหละนี่แหละมันจะตกดูในนั่นมันจะตก
มันเหลืองอะลูกเอ้ยสองเดือนแล้วน่ะ
มันจะตกนี่แหละปลายเดือนนี้นะมั้ง
เสียใจจังเลยโอ้ยมัน
มันจะตายก่อนได้มัน
ทำหลายอย่างนะป้า
พี่เขาพี่เขาคุยสนุกมากเลย
เออผมก็ปลูกอยู่เหมือนกันมันปลูกมันปลูกอ้อย
ดู โอ้ยคุยสนุก
เป็นไงบ้างครับเหลืองไหมหรือว่า
แม่ป้าไปพ่นยาก่อนไง
เอาเอาเสื้อ
เออ
แล้วพอดีไอ้ฝน
นี่พี่เขาพี่เขาไลฟ์สดกันนะ
ฝนมันไม่ตกสอง ดูเสียยะ
เออเสียยะก็อยู่ในห้องวันนี้ไม่ค่อยสบาย
เสียบิ๊ก เออ
เออ
เสียบิ๊ก
ดูบิ๊กสแก้วด้วย
อืมพี่บิ๊กพี่บิ๊กวันเกิดอ่ะป้ายังอวยพรวันเกิดให้เขาเลย
อ่า
ป้าบอกว่าป้าเป็น เอฟ ซี อ่า อ่าเสียเสมนะป้าอวยพรให้
พี่พาพี่ไปนู่นเหรออะไร
อ๋อ
ดูในไลน์
ลูกค้าไปอลันเยอะเลยนะ
เสียบิ๊กเลย
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวบอกเสียบิ๊กให้
เออบอกป้ามาถึงที่
เสียบิ๊ก เสียบิ๊กก็มาวันนี้อาจจะเข้าเข้ามาเย็น
เออลูกหล่อๆกันทั้งนั้นเลยอ่ะ
เออ
เสียยะก็หล่อแล้วรับไหมฮะพนักงานอ่ะเมื่อวานเนี้ย
รับรับเออ
สองคน
โอ้แสดงว่าดูทุกคลิปเลย
เออดูทุกคลิปเลย
ครับครับแม่แม่ดูแม่ดูคลิป
รู้รหัสโอ ที พี แล้วก็ไป
ดูตลอด
ดูตลอด
ว่าเออมีคนสวยๆมาสมัครเป็นเซลล์โอ้ย
เนี่ยผมหยุดงานมาเลยแม่บอก จะไปเลยไปดูรถเลย แม่คุยแล้ว
จริงๆป้าซื้อแถวนู้นก็เยอะระยองเยอะจะตายไปเอ๊ะ
ใช่ โอ้ศาสตร์เเดินทางมาถึงที่นี่เลยอยู่นั่นดงรถเพียบเลย
แกลงอ่ะ เออ ใช่ดงรถ เขายังอายุคาอะไรก็ไม่รู้เขาจะติดต่อ
เออ
ก็ป้าแก่แล้วก็ทำอะไรไม่ได้เนาะนิติกรรมแก่แล้ว เจ็ดสิบแปดสิบกันแล้ว
เดี๋ยวเช็คเครดิตผ่านแล้วเลือกรถเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรถเดี๋ยว
ป้าเอาไม่แพงนะเสียยาเอเสียเสม
เอาเท่าไหร่
เอาผ่อนสักห้าพันหกพันอะไรเงี้ย
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวเครดิตออกแล้วก็
เพราะว่าป้ามีคันเก่าอยู่แล้วป้าไปติดไอ้นั่นน่ะ ถังน้ำ
แพง
อ่า
ติดถังน้ำติดแซงเข้าไล่
ไว้เข้าไร่เข้านาเข้าสวนเนาะ
จ้า
โอเคโอเคเดี๋ยวเช็คเครดิตแล้วเดี๋ยวกินข้าวก่อนเด้อ
จ้า จ้า
กินข้าวกินปลาแล้วค่อยเลือกดูรถ
ป้าบอกแล้วป้าจะมากินข้าวกับคุณ ป้าดูคุณดูแลคนดีมาก ป้าบอกไอ้ห่าเอ้ยทุเรียนกูก็ไม่แก่
เออเขาจะตัดก็ตัดก้านยาวก้านยาวอ่ะก้านยาวก้านยาวก้านยาวมันเหลืออีกนิดนึงจะแก่แล้วประมาณอีกอาทิตย์นึงแก่แล้วก้านยาวถ้างั้นไม่งั้นก็ตัดมา
ไม่เป็นไรขอแค่มีมีใจเออ อ่าเดี๋ยวถ้าแก่แล้วส่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนมาเอารถก็หิ้วมาฝากเขาสิ
เออ เอารถที่มาฝาก
เนี่ยเขาถ่าย YouTube เนี่ยรู้ไหม
YouTube
แม่รับปากแล้วนะเขาถ่ายไว้นะ
เออรู้แล้ว
เขารับรถ
เนี่ยเดี๋ยวจะไปลง YouTube เฟซ
ก็
เออ
YouTube TikTok
ก็วัดชัยก็มาใช่ไหมแม่ค้าน่ะ
เออ
มาเอาสองคันไหม
เออใช่
เออป้าดูทุกช็อตแหละ
จดเลย
อืมป้าชอบชอบดูคุยสนุกเลี้ยงไก่ก็เลี้ยงไก่
อ๋อพี่ทำสวนทำอะไร
แล้ว
ทราบทราบ
ขยันมาก
เกษตรกรอยู่บ้าน
ปั๊มนี่ก็ของพี่เนี่ย
แล้วซื้อรถแข่งไก่ไหมคะ
พี่พี่บิ๊กสแก้ว
เสียบิ๊กเออเสียบิ๊ก ปั๊ม
เปล่าซื้อรถแข่งไก่
โอเคขอบคุณพี่พี่มากนะเดี๋ยวกินข้าวกินปลา
เรียกป้าเลยเรียกป้าเลยป้า
นะกินปลา
เจอเราเจอพี่คุยสนุก
จะ
เดี๋ยว
มาก
เจ็ดสิบแล้ว
เดี๋ยวเช็คเครดิตแล้วก็สั่งข้าวกินกันก่อนแล้วจะค่อยดูรถ
จ้าโชคดีนะให้ร่ำให้รวยนะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ลูกนะ
take care อยู่แล้ว
สุขภาพแข็งแรงนะลูก
เออเดี๋ยวบอกเสียยะมาหา
จ้าโอ้ยบอกบอกเสียยะเออ
เสียยะเป็นไข้อยู่
เสียยะกูหัวเราะอร่อยเลยเสียยะ
นะร้านเปิดให้บริการทุกวันนะครับอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้วดีที่สุดสระแก้วนะครับนะเข้ามาเลยครับนะเช้าเที่ยงแรงนะเข้ามาตอนใดก็มากินข้าวที่นี่ได้เลยนะมีบริการอาข้าวอาหารกลางวันเช้าเที่ยงเย็นฟรีให้นะลูกค้าพกแค่บัตรประชาชนมาเพื่อสามารถเช็คเครดิตบูโรได้เลยเฮ็ดสัญญาผ่านแล้วก็เลือกรถได้เลยนะมีโปรโมชั่นแถมมอไซค์ให้พร้อมนะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เมื่อนี้ไอเสมไปแล้วครับผมสวัสดีสวัสดีครับ